ท่องไปสอบประเด็นสำคัญของพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแก้ไขเพิ่มเติมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราชกิจจานุเบกษาวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาตรา หก การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้แก่การบริหารราชการเพื่อบรรลุเป้าหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกิดประโยชน์สุขของประชาชน ข้อ สอง เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ ข้อ สาม มีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ ข้อ สี่ ไม่มีขั้นตอนปฏิบัติงานเกินความจำเป็น ข้อ ห้า มีการปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการให้ทันต่อสถานการณ์ ข้อ หก ประชาชนได้รับการอำนวยความสะดวกและได้รับการตอบสนองความต้องการ ข้อ เจ็ด มีการประเมินผลการปฏิบัติราชการอย่างสม่ำเสมอ มาตรา สี่สิบแปด ในกรณีที่ส่วนราชการใดดำเนินการให้บริการที่มีคุณภาพและเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดรวมทั้งเป็นที่พึงพอใจแก่ประชาชนให้กพรเสนอคณะรัฐมนตรีจัดสรรเงินเพิ่มพิเศษเป็นบำเหน็จความชอบแก่ส่วนราชการ มาตรา สี่สิบเก้า เมื่อส่วนราชการใดดำเนินงานไปตามเป้าหมาย สามารถเพิ่มผลงานและผลสัมฤทธิ์โดยไม่เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายและคุ้มค่าต่อภารกิจของรัฐหรือสามารถดำเนินการตามแผนการลดค่าใช้จ่ายต่อหน่วยได้ตามหลักเกณฑ์ที่กพรกำหนดให้กพรเสนอคณะรัฐมนตรีจัดสรรเงินรางวัลการให้แก่ส่วนราชการนั้นหรือให้ส่วนราชการใช้เงินเหลือจ่ายของส่วนราชการนั้นเพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงการปฏิบัติงานของส่วนราชการ ฉบับที่สองมาตราเก้าในวาระเริ่มแรกการจัดทำแผนปฏิบัติราชการตามมาตราสิบหกให้จัดทำเป็นแผนสามปีตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตราสิบในวาระเริ่มแรกให้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนจัดให้มี แพลตฟอร์มดิจิทัลกลางเพื่อให้ส่วนราชการใช้ในการบริการประชาชน